ยุ่งกัน
ผู้ใด
ทำผู้ใด
อีหลานผู้ใด ฮะ
เอ้า
ฮอดเฮากินอาหารเนี่ย
วัยรุ่น 60 กำลังเฮฮาปาร์ตี้ค่ะ
นี่งานปลาไหล นี่นาปลาไหล
นาปลาไหล
เออ
อ่อนอัวขนาด
เป็ดก็มี
มีหลัก
ใส่แก้ว
ลาบเป็ด อันนี้นึ่งเป็ดเด้นี่
นึ่งเป็ดก็มี
ตรงนี้นึ่งเป็ด จ้า บัวหายนะ มีอ้ำเป็ดนี่ อ้ำเป็ด
มีใจก็ตามมาได้ นาปลาไหล
สนใจมาเลย นาปลาไหล
เออ
ขันมือผัวมาเลย
โอ้ย กูตั้งสนอ
เอาก็มือเลยเนาะ
หม่องล่าง
นี่
พูน ไปโน่นพูน น้ำบ้านแกมาจากบ้าน
ไปเลยไป
เอาเดี๋ยวข่อยเอาลงหันดิ
อ๋อ เขาเอามานี่แม่
เออ หนึ่ง เฮาสองตัว สาม ไม่ไหม สี่ จีจัน
มื้อนี้เฮ็ดเอง มื้อนี้
เออ
สี่คนตกตากันอยู่
เฮ้ย กูบ่ซื้อดอก เรายุ่งยาก
แม่น กูบ่ซื้อหรอก
บ่ซื้อ จะมาเถียงกัน
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน
เออ
เฮ้ย
มีเหล้านี่นอกพร้อม
เหล้านอกอะ
เออ กินเหล้านอกพร้อม
สนใจ อยากก็มาเด้อ
สนใจมาเลย นาปลาไหล
มาเถียงปลาไหล
กับแกล้มมาพร้อม อย่ามาละตัว
มาเถียงปลาไหล
ลาบเป็ดหนึ่งปลา
เป็ดสองตัว
นี่จ้ะ
เออ เอามา ไล่สุดแล้ว
อันนี้โครงเป็ด
หนึ่งเป็ดพุ่นน่ะ เป็นตัว
อันนี้อ่ำ
อ่ำ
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 ต้มเป็ด
อ่ำก็มีเป็นตาแซ่บ
เออ อ่ำเป็ด อันนี้นึ่งเป็ด
อันนี้ต้ม
ฝีมือไผนี่
เออ
เออ ปลาดอน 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 ขันอยากมาเลย
สุดยอด
24 ชั่วโมงต้อนรับเสมอ